มีหลายที่มีร้านอร่อยอร่อยมากมายนะครับแต่วันนี้อยากแนะนำนะครับนั่นก็คือ ลูกชิ้นปลากายครับเขาบอกว่าเจ้านี้นะฮะดังทั้งลูกชิ้นปลากายและก็ทอดมันปลากายแสนอร่อยนะฮะและยังมีขนมหวานอีกมากมายนะครับจะเป็นร้านไหนต้องไปติดตามครับคุณผู้ชมครับรับรองอร่อยถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนจ๊อกโอ้โหเสียงท้องร้องกระเด็นไปถึงข้างล่างอ่ะเขาได้ยินกันหมดเลยนะ ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับเอาละครับหลังจากที่เจี๊ยบนะครับพาคุณผู้ชมไปชมเมืองนครสวรรค์บนหอสูงๆกันมาแล้วนะครับทีนี้ก็มาพักผ่อนนะฮะกับอาหารรสเลิศนะครับต้องบอกว่าร้านนี้นะฮะขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์ไม่มีใครเกินนะครับนายตี๋ลูกชิ้นปลากายสามรสนะครับเพราะว่านครสวรรค์ของเราแน่นอนนะครับที่ขึ้นชื่อมากที่สุดนั่นก็คือปลากาย ลูกชิ้นปลากายเนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีแป้งครับไปเดี๋ยวไปชิมกันครับผม หอมมากขอบอก ทอดมันทอดมัน สวัสดีครับคุณลุงนะฮะ
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดี ค่ะใช่ค่ะ
นี่คือเจ้าของร้านครับคุณผู้ชมครับนะฮะปกติคนเยอะอย่างนี้ทุกวันไหม
ก็ทุกวันถ้าเทศกาลยิ่งเยอะมาก
ทุกวัน แต่วันนี้ยังมีโต๊ะนั่งอยู่ใช่ไหมฮะ
อ๋อมีค่ะยังมียังพอมีเดี๋ยว
โอ้โหโชคดีมาเลยตรงนี้เลยใช่ไหมฮะครับผม
พาไปนั่งก่อนเลยค่ะ อ่าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้กำลังว่างพอดีเลย นั่งเลยค่ะ
เอาเป็นว่าเจี๊ยบสั่งเย็นตาโฟที่หนึ่งครับผม
อ๋อขอโทษค่ะเย็นตาโฟที่นี่ไม่มี ที่นี่จะมีเป็นลูกชิ้นปลาน้ำใส
ครับผมอย่างนั้นเอาเส้นเล็กน้ำอย่างนี้ต้องสั่งอะไรพิเศษไหมอย่างลูกชิ้นลวกต่างหาก
อ่าก็ได้
ลูกชิ้นของเราลูกขนาดไหนขนาดนี้ได้ไหม
ลูกแบบ เท่าหัวนมอะค่ะเพราะลูกชิ้นปลานครสวรรค์จะเป็นลูกชิ้นปลาลูกเล็กเป็นสัญลักษณ์ของนครสวรรค์
เออเออ อ๋อไม่ทำลูกใหญ่
เป็นเอกลักษณ์ใช่ไม่ใช่ไม่ใหญ่แต่เดี๋ยวมีเมนูแนะนำ
อะไร
ทอดมันปลากาย
ไอ้ที่หอมอยู่หน้าร้านนะนะ
มาที่นี่ต้องทานทอดมันปลากายค่ะมีอีกหนึ่งเมนูที่จะแนะนำ
อะไร
ปอเปี๊ยะกุ้งค่ะ
อ๋อที่เขาสั่งกันทุกโต๊ะเนี่ยนะเป็นของทานเล่นใช่ไหม
ค่ะไอเป็นที่เป็นตัวยาวๆใช่ค่ะ
อ่าฮะยาวๆอย่างนี้เนี่ยจัดมาอีกหนึ่งที่จ้ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวให้เด็กมาให้นะคะ
ครับผม จ้ะจ้ะ มาแล้วที่สั่งใช่ไหมจ๊ะ
อ่ามาแล้วค่ะที่ค่ะที่สั่งเมื่อกี้เนี้ยค่ะ
วิน่ากินมาก
อ่าอันนี้เป็นเส้นเล็กที่พี่สั่งเลย
มีอะไรบ้างครับ มาอันนี้เส้นเล็กนะครับขอบคุณครับอันนี้คือ
ค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะกุ้งค่ะ
ปอเปียกกุ้ง
ค่ะส่วนอันนี้ลูกชิ้นลวกที่แบบว่าเต็มที่เลยเชิญตามสบายเลยนะคะ
อ๋อ จ้าขอบคุณครับนะฮะ
ทานให้อร่อยนะคะ
ครบหมดแล้วนะผมเจี๊ยบนะ
ค่ะ
โอเคครับเล็กๆแบบนี้ฮะ ลูกชิ้นปลากายนครสวรรค์ มันเด้งคาปากนะเด้งตุ๊กๆอยู่ในปากนะฮะเคี้ยวมันจะดังกรุบๆนี่นะครับคุณผู้ชมครับเขาจะใส่ผักกาดหอมแบบนี้ใส่ต้นหอมนะฮะสังเกตดูนะครับว่าเขาจะไม่ใส่ถั่วงอกเลยนะฮะเพราะเขาบอกว่าที่นี่นะฮะไม่ใส่ถั่วงอกเพราะว่าถ้าเอาถั่วงอกไปลวกกับเส้นแล้วมันจะทำให้เหม็นเขียวไม่อร่อย ทานแบบราเมง ใช่เลยลิ้นไก่แทบพอง ลูกจิ๋วๆแบบนี้อร่อยแน่ๆ เอาละครับทานก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยนะฮะ จบด้วยทอดมันนะฮะ กลิ่นตลบอบอวนเหลือเกินทอดมันปลากายของแท้ในตี ปอเปี๊ยะกุ้ง กรอบ อือหือเป็นกุ้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะกุ้งทั้งตัวครับคุณผู้ชมครับที่สำคัญนะครับอย่างหางนี่ก็ไม่ต้องทิ้งเลยฮะเขาทอดจนกรอบ อืมกรอบจริงๆนะ อร่อยมาก อันนี้คือ หนังปลากายฮะ อืม เนื้อเอามาทำนี้แล้วหนังเอามาทอดกรอบใช่ไหมฮะ โอ้ปลากายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ ไม่ใช่หนังงูเห่านะ หมดแล้วมั้งฟัน เสียงมันเคี้ยวฟันตัวเองกรอบมาก เฮ้ยไม่มีกลิ่นคาวเลยอ่ะ เจ๋งอะ เอาละครับผู้ชมครับบอกคำเดียวนะฮะว่างานนี้มีห่อกลับบ้านแน่นอนนะฮะ เอาไปทำทานที่บ้านก็อร่อยนะฮะลูกชิ้นปลากายเขาบอกว่าถ้าเอาไปแกงเขียวหวานแล้วก็เด็ดมากๆครับคุณผู้ชมครับ ช่วงหน้าครับพลาดไม่ได้เช่นกันนะครับเป็นร้านแบบว่ามื้อใหญ่ๆหนักๆต้องคอยติดตามนะครับว่าเป็นร้านอะไรนะครับแต่ตอนนี้นะฮะของเขาอร่อยแบบนี้ทางรายการของเราก็มีของมอบให้ครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตรามังกรคู่ครับเป็นไงฮะทั้งกินทั้งเที่ยวคุ้มไหมฮะแต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้ขอให้ติดตามนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าก็อร่อยเช่นกันครับผม
ใหม่จาก เอ ไอ เอ ประกันภัย